เขาบอกกันว่างานนี้นะคะ What's next in AI start here เรามาอยู่กันที่งาน GTC 2025 นะคะ ซึ่งเป็นงานเรื่อง AI ที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลกแล้วนะคะ จัดโดย NVIDIA ค่ะ นอกจากภาคธุรกิจเยอะแยะมากมายที่มาร่วมงานแล้วนะคะ เรายังเห็นนักพัฒนานะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลย ต้องบอกว่าบินเข้ามาเยอะมากจริง ๆ คนเอเชียก็เยอะมากๆเลยค่ะ เขาบอกกันว่างานนี้นะคะ What's next in AI start here ก็คืออนาคตของเรื่อง AI จะเริ่มต้นกันที่นี่ค่ะ ภายใต้คอนเทนต์ของงานที่นี่นะคะ ต้องบอกว่ามีหลากหลายรูปแบบ ในเชิงของภาคธุรกิจที่เราเห็นเยอะมากๆ ก็คือเรื่องของการเอา AI มาใช้ในเรื่องของวงการ healthcare หรือว่าสุขภาพนะคะ แล้วก็ในเรื่องของวงการทางด้าน manufacturing ก็มีเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ เรื่องของ agentic AI หรือว่า generative AI นี่ถือว่ามีเยอะมากมายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่น่าจะเจอกันที่งานก็คือ พูดถึงเรื่องของ physical AI หรือว่าการพัฒนาออกมาเป็น robot นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจนเซนหวงที่จะมา keynote กันที่งานนี้ด้วยค่ะ GTC 2025 นะคะ จัดขึ้นช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 เดือนมีนาคมที่ซานโฮเซสหรัฐอเมริกา ติดตามคอนเทนต์ดี ๆ ได้ที่ Techsauce ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ